นักร้องฮิปฮอปชาวกัมพูชา ไปโชว์สเต็ปที่ประเทศเกาหลีใต้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาตอนนี้เวลา ห้าโมงแลง ทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณหกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับอยู่ในช่วงเดือนเมษาเนาะอากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับพี่น้อง อ่าในพระประแดงนะครับก็เพิ่ง จบไปนะครับอ่าแล้วก็ทาง ประเทศไทยหลายๆจังหวัดนะครับก็จะมีไหลสงกรานต์ก็ยังมีอยู่นะครับ ทีนี้มาดูเพื่อนบ้านนะครับผมอัปเดตอ่าในเพจกัมพูชานะครับตัวนี้ก็มีการแชร์กัน เป็นคลิปไวรัลนะครับในเขมร ก็มีนักร้องนะครับหรือว่านักร้อง อ่าของกัมพูชาเนี่ยเขาไปโชว์สเต็ปนะครับโชว์สเต็ปหรือว่าเพลงฮิปฮอป การเต้นการร้อง นะครับในประเทศเกาหลีใต้นะครับเห็นแชร์ลงในเพจเขมรคนก็เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมนะครับโดยเฉพาะก็คือคนเขมรนี่แหละนะครับ อ่าแล้วก็โชว์สเต็ปเนี่ยคือในงานนั้นก็น่าจะเป็นงานที่มีอ่าเป็นชุมชนคนเขมรเนี่ยเขาที่ไปทำงานในเกาหลีใต้แล้วก็คนเขมรที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้นะครับ เขาก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ก็ฮิปฮอปของเขมรเนี่ย งานนี้น่าจะจัดขึ้นในที่สาธารณะแห่งหนึ่งนะครับในเกาหลีใต้ นะครับก็หวังว่าที่เขาเขาก็หวังที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมนั่นแหละครับเพราะว่าดูการเต้นสเต็ปการเต้นนะครับอ่า ก็มีการโบกธงไปมานะครับบังกล้องนะฮะโชว์ให้เขารู้ว่าเป็นเขมรนะครับ ก็ดูสเต็ปการเต้นนะครับดูไปดูมาเนี่ยผมก็นึกว่าไหมไทยใจตะวันเอาจริงนะครับ ผมนึกว่าไหมไทย คือจริงๆแล้วไม่ต้องโบกธงชาติหรอกนะครับ คือมันคือมันชัดเจนอ่ะเข้าใจไหมครับ เห็นแต่เงาก็ยังเบิ่งออกนะครับว่านี่คือเขมร นะครับหรือว่ากัมพูชาเพราะว่า คือหนึ่งเพลงเนี่ยก็เป็นภาษาเขมรเนาะสองนะครับรูปร่างหน้าตา ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็การแต่งตัวนะครับพยายามที่จะก๊อปฮิปฮอปนะฮะอ่าสำหรับกางเกงสีขาวๆนะครับ สเต็ปการเต้นนะครับถ้าจะดูบอกว่าไมเคิลแจ็คสันก็ไม่ใช่ นะครับ อ่าถ้าจะดูว่า ฮิปฮอปเต้นสไตล์นี้เหรอนะครับ เออถ้าคนร้องเนี่ยนะครับหน้าตาการแต่งตัวมันก็ใกล้เคียงอยู่นะ นะครับก็พอได้ แต่ว่ากางเกงขาวนี่มันบ่ได้นะครับพี่น้องคือมันไหมไทยใจตะวันเลยล่ะนะครับอ่าเป็นนักร้องในในในภาคในภาคอีสานนะครับนักร้องหมอลำนะครับเป็นเอกลักษณ์ของไหมไทยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาก๊อปจากไหมไทยใจตะวันไปหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะแต่ถามจริงๆนะว่า ไปโชว์ในที่สาธารณะขนาดนั้นเนาะพี่น้องครับ บ่ฮู้สึกอาย บ่ฮู้สึกอายคนเกาหลีบ่วะ นะครับหรือว่าคนชาติอื่นๆนะครับที่ย่างไปย่างอันนี้เป็นฮิปฮอปจากเขมร นะครับสไตล์การเต้น การแต่งตัวนะฮะรองเท้าคือน่าจะแบบมีความมั่นใจกับตัวเองมากเลยนะนะครับไปโชว์ถึงเกาหลีใต้นะครับพี่น้อง อืมเมื่อก่อนก็ที่ญี่ปุ่นนะฮะก็จะโบกธงแบบนี้แหละครับสะบัดไปมาสะบัดไปมา เพราะว่ากลัวเขาไม่ยอมรับไงว่าเขมรมีนิยมฮิปฮอปอยู่นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอาจจะจดจำกับเรื่องปราสาทหินเรื่องเก่าเรื่องแก่ในเขมรเขาคิดว่าเขมรไม่น่าไม่น่าจะเข้ามาถึงอินเทอร์เน็ตได้ไม่น่าจะรับรับวัฒนธรรมอ่าต่างประเทศ คิดว่าเขมรไม่น่าจะฟังเพลงทำนองนี้ แนวนี้อะไรอย่างนี้นะครับเขมรมันมันก็ต้องแบบตัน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 อะไรประมาณนี้นะถูกไหมนะครับ จู่ๆเขมรแหวกแนวนะครับมาเจอฮิปฮอปนะฮะ อ่าอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับการเต้นสเต็ปนะครับ ก็บ่อยากใส่คำอื่นหรอกครับพี่น้องอยากจะถามว่าบ่อายบ่นะครับ อ่า โดยเฉพาะกางเกงขาวเนี่ยพี่น้องของแท้นะครับ <laughs> ผมนั่งเบิงผมก็คืออยากหัวดินั่งเบิงเออ นะครับ อ่า ไปไหนมาไหนก็ต้องหอบธงชาติไปทุกประเทศนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่านี่คือเขมรนะ เขมรในยุคใหม่ก้าวถึงอินเทอร์เน็ตเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเข้าถึงเอทวิตเตอร์นะครับเข้าติ๊กตุง ติ๊กต็อก เขมรก็เข้าถึงหมดแล้วนะครับทีนี้โลกก็เริ่มจะรู้จักเขมรมากขึ้นเพราะปกติเมื่อก่อนเขาน่าจะไม่รู้จักเนาะ เพราะว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ช่วงหนึ่งก็พอๆกันกับลาวแดงนั่นแหละนะครับ ช่วงสงครามอินโดจีนช่วงหนึ่งก็ถูกปิดประเทศไปนานไม่ว่าเขมรหรือลาวหรือเวียดนาม ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้มีข่าวเรื่องเขมรเรื่องลาวแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังๆมานี่ก็ เริ่มเห็นมากขึ้นนะครับอ่า ความทันสมัยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการอะไรนะครับเมื่อเมื่อก่อนไม่รู้จักเขมรมากพอนะเอาจริงๆนะตั้งแต่โลกอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันทำให้เรารู้จักเขมรมากขึ้น อ่าอย่างล่าสุดนี่เขาก็เปิดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ อ่าเปิดพิธียิ่งใหญ่ อ่าใช้สะพานลอยในกรุงพนมเปญเป็นสะพานที่แบบทันสมัย นะครับอ่า จัดงานใหญ่ปูพรมอย่างดีนะครับอ่าเป็นสไตล์ของกัมพูชาเขา นะครับเหลือตั้งแต่เชิญนักร้องมาเปิดงาน อ่าใช้ใช้สะพานลอยที่ทันสมัยนะฮะ คือเยอะนะครับทุกคนครับการ อ่าแต่งตัวของเขมรเออถ้าเป็นชุดในสไตล์นี้คือผมไม่มองว่าเขมรก๊อปนะ สไตล์การเต้นแบบนี้ผมไม่มองว่าเขมรก๊อป มันเป็นเอกลักษณ์ของคนเขมรเขานะครับความสามารถเขาก็ต้องยอมยอมยอมรับเขา นะครับเพราะว่าถ้าก๊อปในเรื่องแบบนี้ไม่เหมือน ไม่เหมือนของแท้นะครับอ่าถ้าก๊อปชุดทุงชุดไทยอย่างนี้มันก็โอเคเนาะมันก็โดนว่าโดนเขาด่าหัวนะครับ อ่าถ้าสไตล์แบบนี้ไม่มีใครก๊อปนะอ่าอยากทำอะไรก็ทำถ้าคิดว่าตัวเอง อ่าบ่อาย ถ้ากลัวว่าถ้าไม่กลัวเป็นตัวตลกในสายตาประเทศอื่นเขานะครับก็ทำไปนะครับอ่าเบิ่งสไตล์การแต่งตัวใส่แว่นพุ่นนะโอ้ยตายตายตายนะครับคือมันชัดมากต้องบอกคำเดียวแล้วว่ามันชัดอีหลีครับพี่น้อง อ่า ญี่ปุ่นก็ไปแล้วเกาหลีใต้ก็ไปแล้วนะครับทีนี้จะไปไหนต่ออีกนะฮะอ่ารอดูนะ เพราะว่าตอนนี้เพจเขมรเนี่ยเยอะมาก เพจเขมรตั้งขึ้นเป็นภาษาอังกฤษส่วนมากคือโจมตีประเทศไทย นะครับ ด่าคนไทยอันนี้เพจเขมรเยอะกว่าเพจไทยด้วยซ้ำเพจไทยที่โจมตีหรือว่าโต้กับเขมรนี่น้อยนะเพจเขมรนี่เกิดขึ้นเหมือนดอกเห็ดเลย นะครับอ่าเพราะว่าเขาแชร์ต่อกันเขาคือประประเทศนี้เขาไม่ได้มีการมีงานทำไง นะครับเขาว่างจัดนะครับ เขาก็จะมีเพจใหม่ๆตัดต่อรูปนะใช้ เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยอ่าเพื่อทำให้ประเทศไทยนี่เสื่อมเสียนะครับ เราก็จะเจอบ่อยเนาะในสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ อันนี้พี่น้องคนไทยก็บางคนก็ตอบโต้นะครับบางทีมันมันก็เกินไปเนาะนะครับ โอเคครับพี่น้องครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องสวัสดีครับสบายดี